สวัสดีค่ะ ของแคมปิ้งต้องมีทริปนี้จะแนะนำอุปกรณ์ชิ้นสำคัญชิ้นใหญ่ๆมากสำหรับ สายแบกสายขนนะคะ เดิม รถเราก็ไม่ได้ติดแรคนะคะ แต่ว่าเนื่องจาก รถเนี่ยว่าพับเบาะได้แล้วมันก็ยังไม่พอขนนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องติด แรค นะคะ แรคตัวนี้เราก็ เสิร์ชหาในเน็ตทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ไปเจอร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำแรคนะคะ ข้อดีข้อเสียของการติดแรคนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ รถ ขนไม่พอแล้วนะคะ อยากจะติดแรคสักตัวหนึ่งนะคะ ก็อาจจะคิดเยอะนิดนึง ทีนี้เดี๋ยวเราติดแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังนะคะว่า มันเป็นยังไงบ้างนะคะ แรคเราเนี่ย ตอนเราติดนะคะ เราจะประกอบไปด้วย 4 ส่วน นะคะ ส่วนที่1ก็คือขาจับตัวนี้นะคะ ขาจับ มันจะเป็นขาจับสองอันนะคะ เป็นหนึ่งสิ่งที่ต้องซื้อนะคะ ขาจับนี้เขาจะไม่มีตัว แรคนะคะ เราต้องซื้อแรคต่างหากอีกชิ้นหนึ่งคือตัวนี้นะคะ ตัวที่2นะคะ แล้วก็ชิ้นที่3คือที่เราซื้อก็คือถุงใส่นะคะ สีดำๆตัวนี้นะคะ เป็นถุงใส่ แล้วก็อันสุดท้ายคือตาข่ายนะคะ ตาข่ายที่สำหรับยึด ก็จะดูแน่นหนาขึ้นมานิดนึง ก็ จะประมาณนี้นะคะ ก็คือมีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกัน นะคะ แรคตัวนี้ เขาเคลมว่ารับน้ำหนักได้เป็น100นะคะ ซึ่งเราก็ลอง ติด เอาของวาง นะคะ ของที่เราวางเราจะใส่กล่องนะคะ มันจะมีกล่องอยู่2ไซส์ สำหรับแรคขนาดนี้นะคะ ก็คือกล่องเล็ก3กล่อง แล้วก็กล่องกลางอีก2กล่องนะคะ เดี๋ยว เรารื้อแรคแล้วเราจะให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไง นะคะทริปนี้เรา ขนของไปค่อนข้างเยอะนะคะ เราเอาเก้าอี้ พับไปด้วยนะคะ ก็วางไว้ข้างบน2อัน ความยาว นะคะ ความยาวของแรคเดี๋ยวเราเช็คให้อีกทีหนึ่งนะคะ เนื่องจากเราติดนานแล้วก็จำไม่ได้ แต่น่าจะเมตรกว่าๆนะคะ สามารถใส่เก้าอี้ พับยาวๆเมตรกว่าได้นะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะรื้อแหลกนะคะ จะให้เพื่อนๆดูว่าแหลกของเรามัน จุอะไรได้บ้างนะคะ วิธีรื้อแหลกของเรานะคะ ก็คือมันมี2แบบก็คือใช้เก้าอี้เหยียบบนเก้าอี้นะคะ หรือวิธีที่2ก็คือเหยียบบนตัวรถนะคะ แต่เวลาเหยียบบนตัวรถเราก็จะไหว้แม่ย่านางก่อนเสมอนะคะ เพราะบางที บางทริปเนี่ยเราไม่ได้เอาเก้าอี้ไปนะคะ ก็จำเป็นจะต้องเหยียบ ขึ้นไปเพื่อจะ รื้อของข้างบนลงมานะคะ เดี๋ยวเราจะรื้อแหลกนะคะ เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นเก้าอี้เหยียบ ตัวตาข่ายเนี่ยนะคะ เขาจะเวลาซื้อเขาจะให้ที่เกี่ยวแบบนี้มาให้ นะคะ ทีเราก็เกี่ยวแบบนี้ให้มันล็อกนะคะ ถ้าของมันเยอะมากบางทีมันจะล้างซ้ายล้างขวาหน้าหลังไม่ได้ เราก็ล้าง ตัวเกี่ยวตรงนี้ไว้ นะคะ จะเห็นว่ามันยืดได้ เนี่ยนะคะ เกี่ยวตรงคานสองข้างแล้วตรงนี้เราเกี่ยวใช้ ที่เกี่ยวพลาสติกนะคะ เกี่ยวแล้วอีกทีหนึ่ง ตัวนี้จริงๆเขาให้มาเยอะนะคะ แต่เราใช้จริงก็ไม่ได้ใช้ทุกตัว ค่ะนี่คือ ตาข่ายที่คลุมข้างบน นะคะ อันนี้ตัว ถุงใส่ของนี้นะคะ มันกันน้ำแต่ว่ามันกันน้ำขังไม่ได้ มันจะกันละอองน้ำที่ผ่านไปผ่านมาได้นะคะ ถ้าน้ำขังๆมันก็ซึมเหมือนกัน แต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ นะคะ แต่ถ้าทริปไหนที่ไปหน้าฝนก็ควรจะใส่กล่องไว้ข้างบน เพื่อกันน้ำเข้าของนะคะ เป็นกล่องพลาสติกอย่างที่เราทำนะคะ แล้วก็ ตัวนี้มันจะมีที่ล็อกแบบนี้นะคะ กดออกมา นะคะแล้วถุงเขา จะมีตีนตะขาบแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็มีซิปข้างใน มีซิปสองด้านนะคะเวลาเราเปิด เพื่อกันน้ำย้อนเข้านะคะ เดี๋ยวซิป รูดซิปออก นี่นะคะข้างในก็จะเป็น กล่องที่เราเล่าให้ฟังว่าเราใช้กล่องทั้งหมด5กล่อง นะคะ เดี๋ยวเรารูดซิปที่เหลือ นะคะให้หมด แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะตลบถุงขึ้นไปด้านหน้ารถ มันจะเป็นแบบนี้นะคะพอเปิดมา เปิดแบบนี้นะคะมาด้านหน้าแบบนี้ นะคะจะเห็นว่าข้างบนเรา ชุดใหญ่นะคะเราจะมีกล่อง5กล่อง เป็นกล่องไซส์เดียวกัน3กล่องและอีก2กล่องเป็นกล่องขนาดกลาง นะคะ แล้วก็ มี นะคะ อันนี้ยาวประมาณเมตรกว่าๆ อันที่หนึ่ง นะคะแล้วก็เทิร์นเก้าอี้ พับแล้วก็ลงได้หมด นี่ค่ะแล้วเป็นกล่อง แล้วดึงเก้าอี้พับอีกตัวหนึ่ง โอเคที่เหลือก็จะเป็นกล่อง ถ้าเราใส่กล่องแบบนี้เราก็ไม่ต้องกลัวน้ำเข้าเลยนะคะ แล้วเวลาใช้เราก็ยก ทีละกล่องนะคะ อันนี้คือกล่องทั้งหมดนะคะที่เราขึ้นแหลก ก็จะมีประมาณนี้2ไซส์ นะคะวางบนแหลกขนาดนี้ได้พอดี นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวให้ดูข้างบน มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ผ้าแบบนี้ ผ้ากันน้ำซึมเฉยๆหรือว่า ไม่ใช่ค่ะกันน้ำผ่านนะคะแต่ไม่กันน้ำซึม ซึมหนักๆก็รั่วเหมือนกัน ว่าบางทีเราใช้ไปเนี่ยไอ้นู่นไอ้นี่มันขูดขีดนะคะแล้วมันจะเป็นรอย อันนี้คือผ่านการใช้งานใช้คุ้มนะคะตัวนี้ซื้อมาใช้คุ้ม โอเคเราจะรื้อ ถุง ลงมานะคะเดี๋ยวก็จะเห็นแหละชัดขึ้น อันนี้คือตัวตาข่ายนะคะ ตัวตาข่าย จะมีพลาสติกแบบนี้ให้ นะคะ หลายชิ้นเลยทีเดียวเราสามารถใช้ สอด กับตัวนี้ นี่สอดอย่างนี้นะคะ แล้วเอาไปเกี่ยวได้ เดี๋ยวไปดู แหลกบ้างนะคะ อันนี้คือแหลกนะคะ ด้านบนของแหลก จะเป็นประมาณนี้ พยายามจะเบิร์ดอายให้นะคะได้ประมาณนี้ อ่ะ แหลกก็จะมีคานอย่างที่เราเล่าไปคาน2อัน คาน2อันนี้ยึดกับตัวรถนะคะไม่ต้องเจาะ ยึดกับตัวรถ เห็นไหมคะนี่ไม่ต้องเจาะรถ ยึดนะคะ เวลาเราซื้อถ้าเราไปซื้อที่ร้านเขาจะติดตั้งให้ฟรีนะคะเราไม่ต้องเสียค่าติด แต่ถ้าเราซื้อแล้วให้เขามาส่งนะคะเราก็ติดเองก็ได้มันจะมีคู่มือติดอยู่ นะคะใครที่ ไม่ได้เอารถไปติดแล้วสั่งซื้อทางไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะสั่งซื้อออนไลน์ ก็ติดเองได้ นะคะส่วนอันนี้ก็คือ ตัวแหลกที่ไว้วางของนะคะ จะเห็นว่าตัวรับน้ำหนักมันอยู่ที่คาน คานนี้คือตัวรับน้ำหนักของทั้งหมดนะคะบนแหลกอันนี้ โอเคนะคะ จริงๆแหลกมันมีหลายรุ่นหลายราคาหลายเกรดเยอะแยะมากมายนะคะ เพื่อนๆสนใจก็ลองไปเลือกหาดูว่าชอบแบบไหนยังไงนะคะ แล้วก็ลองมาติดตั้งดู อันนี้คือเราเล่าให้ฟังในฐานะที่เรา ใช้มาก่อนนะคะ จะได้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่แบบ อยากจะติดแหลกบ้าง นะคะ มันมีหลายราคาหลายไอ้นี่เนาะ ก็ลองไปเลือกดูนะคะ อ๋อ เราลืมไปอย่างหนึ่ง ลืมอันนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมี ไอ้ตัวนี้อยู่ข้างหน้ารถ ตัวนี้นะคะ ลืมแนะนำ อันนี้เขาเรียกแฟริ่งบังลมนะคะ คือเราจะติดหรือไม่ติดก็ได้ อันนี้เราติดเพื่อให้เวลาเราวิ่งรถวิ่งอะค่ะ เสียงลมมันจะไม่ดังมาก คือมันจะบังลมเรา นะคะ แต่ถ้าใครไม่ติด แล้วคุณติดแหลก นะคะ เสียงลมก็อาจจะเข้า เสียงจะดังอู้อู้อู้หน่อย นะคะ อันนี้ก็คือต้องเสียเพิ่มค่าแฟริ่งอีกชิ้นหนึ่ง ก็ไม่ใช่4กับ4ก็เป็น5แล้วเนาะ เมื่อกี้เล่าไป4นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความต้องการใช้งานแต่ละคนนะคะ ถ้าคุณงบน้อย คุณก็ติดแต่ขาจับ กับตัวแหลกก็พอ นะคะ แฟริ่งไม่ต้องติดก็ได้ หรือถ้ามีตังก็ติดเพิ่มอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ส่วนหลักๆ2ตัวก็น่าจะเป็นขาจับกับตัวแหลกนะคะ ที่จะต้อง ซื้อแน่ๆ ถ้าอยากจะติด นะคะ ส่วนถุงกับตะข่ายเนี่ยเป็น option เสริม จะติดหรือไม่ติดก็ได้แล้วแต่งบประมาณ budget ของเรา นะคะ นี่เป็น ถุงสำหรับใส่ ถุงกันน้ำนะคะ เวลาพับแล้วมันก็จะเหลือแค่นี้เนาะ แล้วก็ใส่ถุงไป จากอันใหญ่ๆนะคะ สมาชิกกลัวนะคะ ลูกชายกลัวฝน ฝนจะตกค่ะ อันนี้คือ ถุงใส่ตะข่าย นี่ถุงใส่ตะข่ายก็มีถุงเหมือนกัน เนาะ ตรงนี้ค่ะที่บอกว่าเวลาซื้อก็จะให้ ที่ล็อกมา หลายอันเลย เราใช้จริงๆเราใช้แค่2ตัวเอง ทุกทีใช้2ตัว นะคะ จะมาพับ ถุงใส่ของบนแหลกกันนะคะ